เครื no ่องค่อยเหรอหม่ไปเบิ้งหูน่มมีเครื่องอนุเครื่องอนุไปใช้จานุโอลมบายิแงงก้าไปีไปจาน้ไปใช้จาน้คือไงเครื่องอนุเบิ้งเชื่อชื่อะไงม พายุมาแล้วพายุพายุใหญ่มาแล้วเก็บข้าวกด้วยต้นตะคูนนี่มั้งเนี่ยุ่นปูนปูนปลาลังมาพุ่นอ้อยุ่นแหงนี้ป่นพุ่นปลาข่าวสวะเลยพุณเมื่อเช้านี่สลบอยู่หลักเสาตอนนี้มาฮอดเวียงจันท์แล้ว ไาไหนาไหน้าไหน้าไหน้้ดอกคูณล่นสะ